ค่ะ มื้อนี้สิแกงไก่ใส่เส้นจ้า น้ำเดือดแล้วก็ ไก่ลงไปคั่วก่อน มากินแกงไก่ใส่เส้นนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ ไก่สุกแล้วก็ ใส่พริกลงไปกับหอมแดงตำใส่กันกับตะไคร้ ใส่น้ำปลาร้า ไก่สุกแล้วจ้า บัดนี้เราก็ใส่วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้น แล้วก็ใส่ผัก มีใบมะกรูด ต้นหอม ผักอีตู่ ขาดบ่ได้ก็คือผงนัว ขอบคุณหลายๆจ้าที่มาติดตาม ช่องเภา เต่าทอง มื้อนี้ก็กินแกงไก่ใส่วุ้นเส้นตอนเที่ยงนะจ้า มากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะ